สวัสดีค่ะ วันนี้สมหญิงดาวลาย มาอีกแล้วค่ะ จะบอกกับทุกคนว่า คลิปที่ผ่านมา มีคนดู ถล่มและทลายมากค่ะ ไม่รู้จะถล่มหรือจะทลายหรือจะมากระทืบฉันนะคะ เอาเป็นว่านะคะ วันนี้ดิฉันก็ไม่พูดอะไรมากมาย แค่จะมาบอกว่า ฉันรักผัวเขาค่ะ ฟังนะคะ เอื้ออาทรฉันที คงจะมีรักด้วยกัน จะทำฉันใด ให้ใจรักกันสองเรา หากเธอเป็นของใคร คงจุดไฟเฝ้าใจเป็นเผา แอบรักผัวชาวบ้านเขา เมามัว ทุกคนคงจะตราหน้าเรา ชอบผัวเขาเอาตัวเองพันผัว ตกนรกโลกันไม่กลัว รักจริงใจ ผัวใครคงทำป้ายแขวน จะได้รู้เป็นแฟนใครแฟนใคร จะได้พ้นมนทินไม่เปลือง หัวใจ ใช่ไหมคะ วันนี้ดิฉัน นางสาว สมหญิงดาวลาย ฝากเนื้อฝากตัวไว้ให้ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ